มีปัญหาก็คือคัน
นอนไม่ได้เลย ลุกขึ้นมาเกาเป็นลิงเลยคันตั้งแต่หัวนี่หน้าตาคันหมดก็ยิบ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 คันน่ะนะคุณหมอ
ลุก ลุก อ่า คันหมดเลยแล้วผิวเป็นไงผิวตอนนั้น
ทั้งตัว ผิวก็อาทิตย์แห้งเนาะแล้วก็เกานอนตื่นแต่ตีหนึ่งนั่งเกาแล้ว
ก่อนก็เป็น จ้ำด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 ำยาที่ว่าเขาให้มาทายังไงก็ไม่หาย
เรียกเขาทุกคืน
ก็เลยบอกมาที่นี่ดีกว่า
ตอนหลังน้องก็ดูให้เขาบอกเนี่ยลองไปหาหมออุบลไปเอาน้ำสมุนไพรนี่แหละมากินพอดีมันคันจนไม่ทนไม่ได้แล้วอ่ะบอกไปไปไปทายาที่คุณหมอให้แล้วกินสมุนไพร
อ่า อืม อืม อืมอืมเป็นสมุนไพร
ก็ดีขึ้นพอดีขึ้นแต่แล้วก็คันมันก็ลดน้อยลงก็เนี่ยมันก็ไม่คัน
เป็นสมุน อืม มันชุ่มขึ้นไหมรู้สึกเขาดีขึ้นไหม
เนี่ยแล้วผิวมันก็ดีขึ้นเวลาอาบน้ำคุณหมอบอกว่าให้ทวนขึ้น
เออ
เมื่อก่อนเหงื่อไม่ออกนะนี่เหงื่อจะซึมซึมซึมแล้วมันเหนียวเหนียวออกตัวเนื้อคอเนี่ยมันจะเหนียวหน้าตาหัวเหมือนหมอว่าลูกขุมขนมันเปิดมันก็เลยทำให้เรามีเหงื่อออกมา
อ่า ใช่ เออก็เลยประสบความสำเร็จ
ก็ไม่คันเนี่ยมา พอดีขึ้นแต่แล้วก็มันไม่คันก็
น้องเห็นพี่เป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นไหมดีขึ้นนะอาการคันก็ลดลงเพราะฉะนั้นวันนี้
ก็ดีขึ้น
มันจะบอกว่ามันเป็นทางออกไหมมันเป็นทางรอดไหมก็เสริมกันไปอ่ะอาจารย์ว่านะก็ขอให้การทรงตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นอนหลับก็ดีขึ้น
นอนหลับก็ดีขึ้นอาการคันก็ทุเลาลงมาเรื่องราวดีๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะ